สวัสดีครับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับวันนี้ผมพาไปดูตัวเต็งประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม ในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับผมเอาคู่ระหว่างยูเครนนะครับเปิดบ้านพบกับมาซิโดเนียนะครับคู่นี้ฟาดแข่งกันเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันก่อนอื่นครับเราไปดูสถิติสามารถได้เคยเจอกันนะครับตอนนี้เป็นทางยูเครนนะครับชนะไปทั้งสามนัดเลยครับล่าสุดนะครับเป็นทางมาซิโดเนียนะครับเปิดบ้านแพ้ยูเครนไปสองประตูต่อสามไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดครับนัดล่าสุดครับเขาแพ้อิตาลีไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับสำหรับฝั่งเจ้าถิ่นยูเครนนะครับกุนซือเซอร์เกย์เรรอฟครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาคว้าชัยไปได้สองนัดนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับจะไม่มีกองหน้าตัวเก่าอย่างอันเดยาโมเลนโกนะครับวิกเตอร์ซิกากอฟครับและก็อันเดลูนินนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนั่นเองครับวันนี้ครับการจัดทัพเนี่ยคาดว่าเขาจะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยที่แดนกลางนะครับจะวางอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกจากอาร์เซนอลนั่นเองครับคอยปั่นเกมสนับสนุนสามประสานแดนหน้าอย่างรุสลัน มาลอฟกี้นะครับและก็อาเตมดอฟบิกนะครับและจะมีครับมิคาโรมูดิกับลงหน้าตาข่ายในเกมนี้เหมือนกันนะครับไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดก็ชนะมอนต้าไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะสำหรับฝั่งของทีมเยือนนะครับมาซิโดเนียครับภายใต้การทำทีมของบราโกจาเมเลฟกีนะครับผลงานในรายการนี้ครับลงแข่งไปห้านัดนะครับคว้าชัยไปได้สองเกมนะครับรังที่สี่ของตารางกลุ่มอยู่ตอนนี้ครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับจะไม่มีสเตฟานริตอฟกี้นะครับที่มีรายงานว่าเขาเนี่ยไม่ลงรอยกับโค้ชนะครับขณะที่ในรายของอิลียาเนตอฟกี้นะครับกองหน้าจากอัสโคลีนะครับก็ไม่ติดทีมชุดนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ครับการจัดทัพเนี่ยก็คาดว่าเขาน่าจะมาหน้าต่ำนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง แนวรุกจะวางเอเนสบราดีครับคอยสร้างสรรค์เกมครับสนับสนุนสองหัวงอกแดนหน้าอย่างโบยันมิออฟกี้นะครับกองหน้าจากอเบอร์ดีนนะครับลงหน้าตาข่ายร่วมกับเอลิฟเอลมาสครับแนวรุกจากทีมนาโปลีนั่นเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการโคจรนะครับมาพบกับสองทีมที่ผลงานในรายการนี้เนี่ยคล้ายๆกันนะครับลงแข่งไปห้านัดเท่ากันครับเก็บชัยไปได้สองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็จบด้วยการแพ้สองนัดครับเหมือนกันเป๊ะเลยเกมนี้ครับทางฝั่งยูเครนครับได้สิทธิ์ลงเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ก็เนื่องด้วยภัยสงครามนะครับพวกเขาเลยยกมาเล่นกันที่ปรากนะครับเมืองหลวงของประเทศเช็กนั่นเองครับโดยที่ราคานะครับวันนี้เปิดมาให้ยูเครนนะครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกครับแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามาซิโดเนียนะครับเป็นทีมที่อันตรายและก็ประมาทไม่ได้นะครับพวกเขาเนี่ยสู้กับทีมใหญ่มาได้ดีตลอดนะครับบวกกับยูเครนนะครับขาดกองหน้าคนสำคัญอย่างอันเดยาโมเลนโกนะครับรองดาวซัลโวของประเทศนะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยฝั่งของมาซิโดเนียสู้ได้แน่นอนนะครับและมองว่าโอกาสบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับคาร์สกอร์ตอนนี้ครับจบที่ทั้งคู่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วกันก็จบลงไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอล soccer99 ในวันนี้ครับหากท่านไหนครับต้องการอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ากลุ่มกับทางเรานะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ